สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง GuyGunFunny Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกมคุณยาย Granny นะครับ ซึ่งจากที่เราลองเล่นไปเมื่อกี้นี่เองแบบ มันยากมากเลยครับ ไปเราไปกันเลยครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลย กลัวดิอยากกลัว วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยฉันเจ็บหัวฉันจำได้ว่าฉันแอบมอง Granny อยู่นี่
ถ้าไม่เชื่อกายลองทำของตกสักชิ้นสิ แล้วคุณจะรู้ อย่าทำตกเลยนะ เดี๋ยวเราแอบไม่ทัน นี่เราไป เฮ้ยกาย ไปที่
ข้างหลัง
นั่นแหละ แล้วก็โยน
เอ้ย
นั่น ดู Granny วิมันกลัว
เฮ้ยหนูจะไม่มี
มีนั่นไงนั่นไง
เฮ้ย Granny เหรอถ้าเกิดเขาล่อยาย Granny มาแบบนี้ Granny ก็จะอยู่ใกล้เรามากขึ้น Where are you?
เราฟัง
Where are you?
คุณอยู่ไหน มันแปลว่าคุณอยู่ไหน อย่าวางกับดักก็ร้อง นั่น
สงสัยเราต้องทำอีกแล้ว
นั่นกับดัก เอ้ยเดี๋ยวรอก่อนสิ พี่อยู่ เอาเด่นเอาเด่น
ไปนะ
เอาเปิดสิออกไปข้างนอกเลยกูเลย
Where are you?
เราสามารถกดลงได้แล้วมันก็จะปล่อยอัตโนมัติ นี่มาเลย
กลัว Where are you?
กายลองออกไปข้างนอกแล้วก็กลับมาดิ ปิดตาก่อน
เฮ้ย อ้าวไม่เฮ้ย
นั่นไง
มันต้องหมอบเลยมันต้องหมอบอ่ะ
ตกใจ อันนี้เคยเห็นเคยเจอแบบ
ไอ้นี่ใครเจ๋ง
ใครลงไปใต้เตียงตอนที่ Granny เห็นนะระวังนะจะเจอ วันที่เท่าไหร่ละ
วันที่3เอ้ยวันที่2เฮ้ยพี่กันเลยของมา
กาย
เท่าไหร่ที่เท่าไหร่
เปิด กายเล่นต่อ Granny ไม่มาเร็วๆ
กลัว
เล่นต่อไม่ต้องกลัวเร็วๆ
นี่ล็อกประตูไว้
ปิดประตู
บิด
โอ้
ที่ซ่อนใหม่ที่ซ่อนใหม่
เอ้ย อย่าสั่นไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เรากลัว นี่มาแล้วแกนี่อู้
อุ้ย
เฮ้ยปากน่ากลัว
อ้าวเฮ้ยทำไมมันไม่ไปทางนั้นนะ
กายอย่าเปิดออกไปนะ
เฮ้ยกระโปรง สักแป๊บนึง
โอ้
เล่นแม่ชีวะ
ไม่เอาอุวางกับดักแย่
เอ้ยเฮ้ยไอ้แกนี่วะ เฮ้ยถ้าเกิดแกนี่ไปทางนี้แปลว่าแกนี่จะเฝ้าอยู่ตรงนี้เพราะไอ้ด้าเคยเจอ
กลัว
เดี๋ยวสักพักไป
กายพี่ไม่อยู่แล้ว
เว้ยว้ายใหญ่ล็อกไก่โดนกับดัก
กายก็ไปสิ
โดนกับดัก
ดูไปนั่น นั่น
เอ้าโดนกับดักมันก็ไปไม่ได้นี่
เอาเหรอ
ใช่
อ้าวโฆษณา
โอ้ย
น่ากลัว พอเหอะ อ่ะเล่นต่อไปวันที่3แล้ววันที่3แล้ว
เล่นหมีแม่ชีปะ
โอ้ย
แม่ชี
แม่ชียังน่ากลัวอีก
แต่มันมีไอ้สล็อตด้วย
โอ้ยเราต้องผ่านด่านที่ไม่มีสล็อตไปหลายทางเลย นะ ตัวเหรอ ตอนนี้นะครับผู้เล่นของเรา
ก็กลัวเลยนะ
มาต่อ
นับ
ว้าว การไม่กลัว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันวางกับดักหน้าเลยอะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ลองเปิดประตูไปดูดิ พี่ไม่รู้
อุ้ยแกนี่ไม่เห็นเราเราเปิดประตูมาพี่กันดูดิ
ไม่ดู
เอ้า เฮ้ยจริงพี่กันดูดิ กับดักวางไว้ตรงนี้เลยอะ
อ้าวแล้วเราจะออกไงล่ะทีนี้
ว้ายแกนี่มา แต่มันไม่เห็นเรา
ปิดประตู
มันลงไปข้างล่าง
ปิดประตูปิดประตู
มันลงไปข้างล่างแต่มันไม่เห็นเรา
ผมไม่รู้เรื่องไงบอยปิดประตู
คอยบอกให้ปิดประตู คอยออกไปได้ ว้ายคอย
แกนี่มา ก็บอกไม่เชื่อให้ปิดประตูเด็กมูนี่นี่
แกนี่มันไม่มาถ้าเกิดเราไม่ออกไป
โอ้วันที่4เราจะตายแล้วเนี่ย
โอ้เลือดเต็มเลยวันที่4
นี่ไงมาแล้ว
พร้อมแล้ว อันนี้ไม่ต้องรอยายละ ไปเลย
ไม่ใช่ว่าเปิดประตูไปเจอยายเลยนะ
ไม่ใช่หรอก
แล้วกายจะลงไปไหนเฮ้ย
แล้วก็ไปเอาไมโครเวฟนี่ ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว กายระมัดระวัง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ เฮ้ยไม่ใช่ละ น่ากลัวไหม
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นไปเองเลย
เฮ้ยเสียงยายแกนี่ ตอนนี้กลัวไหมครับ
น่าจะปูนะ ยายวางกับดักเฮ้ย เฮ้ยยายอยู่ตรงนี้เฮ้ย ยายอยู่ตรงนี้เฮ้ย
กดรีบ เฮ้ยซ่อนสิ ซ่อนทำไมซ่อนก็สวยทำไมสวยก็ซ่อน
จะไปทางนี้นะ
ทำไมซ่อนก็สวยทำไมอยากสวยก็ต้องซ่อน
ตายดีกว่า
โอ้กายเอ้ย
พยายามตายตาย
กายไม่กลัวเหรอมันยังไม่ <laughs> มันยังไม่ โอ้ วันสุดท้าย
ถ้าตายเลย
โฆษณา
โฆษณา
โฆษณาข้ามเวลา แต่เสียใจด้วยคุณไม่ได้อยู่ ในคลิปนี้หรอก
เฮ้ยวันนี้ค่ะ
วันสุดท้ายแล้ววันที่5แล้ว
คือเหมือนเราจะตายเลยนะ เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
วันสุดท้ายแล้วกายไม่ตายก็สวย
ไม่ตายก็สวยสวยไม่สวย
ถึง กายเอ้ยจะรอเพื่ออะไรเนี่ย ต้องเห็น Granny ก่อนตาย
เฮ้ยงงละ
โชคดีนะยังเร็ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
บาย
แกนี่สุดสวยอย่าทำเลย เฮ้ยยังไงหน้าตาเจ้าก็ยังเหมือนยายแก่40 ล้านล้านปีเออพูดอะไรเนี่ย ไปแล้ว
แกนี่ไม่มาทางนี้เลย
ก็ไม่ต้องมาก็ได้มาก็สวยสิ กายเร็วไป ออกแล้วเหรอพี่ไม่ดูนะ
ตายพอดีเลย
<laughs> บอกแล้วไม่เชื่อ
เฮ้ยเราจะโดนฆ่าเฮ้ย
โอเค เหนื่อยมาก
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมแล้วบ๊ายบาย เจอกัน
โอ้โอดูตอนสุดท้ายดูตอนสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะฆ่าแบบไหนฮะ เฮ้ยเขาจะตัดหัวเรา
โอ้
หัวเราเหมือนไอ้ด้าเลยอ่ะ
ไอด้าที่เล่นอะนะ
ใช่ไอ้ด้าเล่น Granny
พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
เฮ้ยเรามาเล่น Roblox มา
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย